ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้นกยูงก็ว่าจะเดินไปตลาดนะคะ ไปซื้อ กับข้าว ไม่รู้ว่าจะกินกับอะไร เพราะว่า เพลียมากแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะกินอะไร เพราะยังไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยตั้งแต่เช้า เพิ่งจะนอนตื่นนะคะทุกคน เดี๋ยวนกยูงจะถ่ายบรรยากาศในตลาดมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอชมกันได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ นกยูงก็ออกมาข้างนอกแล้ว ออกมาจาก ตึกที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวนกยูงจะ เดินดูตลาดว่ามีอะไรให้ กินมั่ง ไม่รู้จะกินอะไรอะค่ะทุกคน รอ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ <laughs> ก่อนจะไปถึงตลาดนะคะ ก็จะเดิน ข้ามถนนมาอีกฝั่งนึง ก็จะเดินไปตลาดนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือแบบไม่ได้หนาวมากเท่ากับเราอยู่ต่างจังหวัด เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันแต่สำหรับนกว่าบรรยากาศแบบนี้ กำลังโอเคไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้ก็ดูหน้านกยูงไปก่อนนะคะทุกคน <laughs> เดินค่ะไปตลาดด้วยกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะกินข้าวกับอะไรดีค่ะทุกคน เบื่อกับข้าวมากเลยช่วงนี้ บรรยากาศเย็นสบายนะคะ ก็ถามว่าหนาวไหม มันก็หนาว แต่ว่ามันไม่ได้หนาวเท่ากับเราอยู่ ต่างจังหวัด นี่ก็มาถึงทางเข้าตลาดแล้วนะคะ
เติมไปแล้วด้วยใช่ไหมกลางคืน ลงภาพนี้เหมือนเดิม
ณ ตอนนี้เหมือนคนไม่ค่อยเยอะ หรือเป็นเพราะว่ามันหนาวหรือเปล่าคนไม่ค่อยออกมา ก็ไม่ได้หนาวมากนะ
ไอ้บัตรสวัสดิการอะ
เป็นร้านผลไม้นะคะ
ว่างงานเลยใช่ไหมตอนนั้น
นี่นะคะ นี่ค่ะ ตลาดก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ แต่ก็จะเป็นแบบ อาหารเดิมๆ อะไรเดิมๆ แล้วก็กินแต่ของเดิมๆ <laughs> สุดท้ายก็กินแต่ของเดิมๆนะคะนก ก็เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรดี อันนี้ร้านส้มตำเจ้าเดิมมาไหมเนาะ มานะคะ นี่เลยร้านส้มตำ แซ่บมาก ต้องซื้อแล้วล่ะค่ะ ไปค่ะ หลังจากที่สั่งส้มตำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปดูตลาดต่อ เอาจนสุดเลยนะคะ ว่ามีแค่ไหนตลาด นี่ อันนี้จะเป็นหม่าล่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นแค่นี้ นี่ก็รอคิวส้มตำอยู่นะคะ ร้านนี้ทีเด็ดของนกยูงเลยก็คือส้มตำ101นะคะทุกคน เขาตำแซ่บได้ใจจริงๆ แบบบอกว่าเผ็ดก็คือเผ็ดนะคะ เผ็ดแบบเผ็ดมากๆ เพราะนกชอบกินแบบเผ็ดมากๆ คนก็จะเยอะ เปิดช้าปิดเร็วนะคะ เพราะว่าของหมดเร็ว ตอนนี้นกยูงก็รอส้มตำอย่างมีจุดมุ่งหมายนะคะ โอ้ยทุกคน เงียบเหงามากเลยนะคะ ชิวๆค่ะ แต่งชุด ใส่เสื้อบอลนะคะ มาเดินตลาด อย่าลืมกินข้าวหาข้าวมากินกันด้วยนะคะณตอนนี้ก็ยังไม่ได้ส้มตำเลยนะคะทุกคน คนเยอะจริงๆ ต้องเป็นคนค่อนข้างที่จะต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าจะกินส้มตำร้านนี้ เพราะว่าแม่ค้าตำคนเดียว ทำคนเดียวนะคะ คนก็มาเรื่อยๆณตอนนี้นกยูงก็ได้ส้มตำมาแล้วนะคะ แล้วก็มีโอเลี้ยงด้วยนะคะ ชอบกินโอเลี้ยง นี่ก็เป็นร้านน้ำ ส้มตำ ตำป่า กุ้งสดนะคะ ร้านขนมจีน วันนี้ร้านหมูกระทะตรงนี้ไม่เปิดนะคะ ก็เป็นร้านขนมหวาน แล้วฝั่งนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าซะมากกว่านะคะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโซนกับข้าวสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นอกจากเดินตลาด แล้วก็หาซื้อกับข้าวว่ากินอะไร เพราะนกยูงวันนี้ที่ไม่ได้ค่อยไลฟ์หรือว่าอัดคลิปเพราะว่าเหนื่อยค่ะเพลีย พอถึงห้องก็สลบสลายเลยนะคะ ง่วงมากเพลียมากด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ นกยูงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รักและก็เอ็นดูกันนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อนกเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ